ตรูเอยตรูเนมเนียโมเทลตรูทม เราไม่มีภูเขาแสนสวย เราไม่มีทะเลแสนงาม แต่ที่นี่เรามีท้องทุ่งนาและสายน้ำเป็นต้นทุน วันนี้BURIRAM WORLD จะพาทุกคนไปรู้จักกับตรูทม ที่บ้านตะแบกอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่นี่เป็นแหล่งเที่ยวครบรสบรรยากาศบ้านๆสบายๆ ไม่แออัด เหมาะกับมาพักผ่อนหย่อนใจจริง ๆ ครับ ใครจะรู้ว่าที่นี่เคยเป็นโรงงานทอผ้ามาก่อน แต่เมื่อเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ ก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองกลายมาเป็นร้านอาหาร สวนน้ำและคาเฟ่สำหรับทุกคนในครอบครัว มีโซนสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยครับ ที่ตรูทมมีครบจบในที่เดียวจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนคาเฟ่เก๋ๆ ขนมไทยหอมหวาน หรืออาหารอีสานรสแซ่บอย่างข้าวเหนียวส้มตำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ และไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดคือ ปิ้งย่างชาบูตรูทม แบบบุฟเฟ่ที่ให้อิ่มอร่อยกันได้ไม่อั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าตรูทม แปลว่าอะไร ตรูในภาษาเขมรก็คือไซเครื่องมือจับปลาของชาวอีสาน ส่วนคำว่าทมแปลว่าใหญ่ รวมกันแล้วก็คือไซยักษ์นั่นเองครับ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยนะครับ มีลานจอดรถกว้างขวาง ห้องน้ำสะอาดไว้บริการสะดวกสบายมากๆ จากโรงงานทอผ้าเก่าสู่แหล่งพักผ่อนของทุกคน ตรูทมคืออีกหนึ่งสถานที่ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงการปรับตัวและสร้างสรรค์ของคนบุรีรัมย์ ใครที่มองหาที่พักผ่อนสบายๆ ใกล้ชิดธรรมชาติ ต้องลองแวะมาที่นี่ให้ได้นะครับ ชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ BURIRAM WORLD มหานครอีสานใต้สร็อกกราวออนไลน์ 24 ชั่วโมง